Don't you know?
นี่ตัดแล้วนะคะทุกคนค่ะ เห็นไหม มันก็จะประมาณนี้เลย มันไม่ชี้หน้าชี้หลัง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้าน
Don't judge me. I just wish he knew.
เห็นไหมต้นนี้ตายแล้ว ไม่ใช่ตายนะคะ ใบไม้ร่วงแล้ว
That's just like you. I miss you as I need you.
อันนี้ก็จะเป็นบ้านไม้แดง
I want you.
เห็นไหม มันก็จะดูเรียบร้อยไปใช่ไหมคะ เพราะว่าเราได้ตัดแล้ว ไวแดงตัดไม่ได้นะ ต้องจ้างคนมาตัดนะจ้างคนมาตัดให้ เขาก็ตัดดีนะ ไม่ได้ตัดเองนะคะ ไม่ได้ตัดเอง เพราะว่าตัดไม่ไหว แล้วมันเป็นช่วงเวลาแดด ดีด้วย
I think you're really cool.
เวลาแดดดีด้วยแล้วทีนี้ก็พอดีเลยไวแดงป่วย
Yeah, that's what I said. You break it, you bought it.
ก็ให้เขามาตัดให้ อันนี้อลิส โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ ฝนตกแล้วไวแดงรีบเข้าบ้านแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบาย กุหลาบเหี่ยว กุหลาบเหี่ยว